ต้อนรับเข้าสู่เสียงอักษรใน อี พี ที่ สิบสี่ นะคะ เรายังคงอยู่กับหนังสือปรัชญาปรมิตาหฤทัยสูตร โดยอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ มีดิฉันกนกวรรณ กนกวนาวงศ์เป็นผู้อ่านให้ฟังนะคะ ไปติดตามรับฟังกันค่ะ ส่วนที่สอง ปรัชญาปรมิตาในพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนฝ่ายเถรวาทอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ ปรัชญาปรมิตาสูตรมาก่อน เพราะพระสูตรนี้ไม่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกบาลีของพุทธศาสนาเถรวาท ปรัชญาปรมิตาสูตรเป็นสูตรสำคัญของพุทธศาสนามหายาน เพราะว่าด้วยการบำเพ็ญภาวนาให้เกิดปัญญาญาณอันสมบูรณ์ กล่าวคือ การบำเพ็ญปัญญาบารมีให้สมบูรณ์เป็นปรมัตถบารมีนั่นเอง ในอินเดียถูกบันทึกไว้เป็นภาษาสันสกฤต แต่เมื่อพระพุทธศาสนามหายานเผยแพร่เข้าไปสู่ประเทศต่างๆ ปรัชญาปรมิตาสูตรนี้ก็ถูกแปลถ่ายทอดเป็นภาษาของประเทศนั้น อาทิเช่น ภาษาจีน ภาษาทิเบต เป็นต้น ในห้วงเวลาหลายร้อยปีที่พระพุทธศาสนามหายานรุ่งเรืองอยู่นั้น ปรัชญาปรมิตาสูตรก็ได้รับการสวดสาธยายด้วยความเคารพ เชื่อมั่นว่าเป็นมรรคาไปสู่ปัญญาบารมีที่สมบูรณ์ การศึกษาและสวดสาธยายปรัชญาปรมิตาสูตรจึงถูกขยายให้ยาว หรือถูกย่อให้สั้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ศึกษาในแต่ละยุคสมัยเมื่อตกมาถึงยุคสมัยปัจจุบัน ปรัชญาปรมิตาสูตรจึงมีอยู่หลายสูตร แต่เมื่อนำมาจัดกลุ่มให้เป็นหมวดหมู่แล้ว มีอยู่สามหมวด ตามจำนวนพระคาถาที่บันทึกคำสอนนั้นไว้ คือขนาดยาว มีพระคาถานับจำนวนหมื่นพระคาถาขึ้นไป ขนาดปานกลาง มีพระคาถาจำนวนพัน และขนาดสั้น มีพระคาถาจำนวนร้อยหรือต่ำกว่าร้อย ขอกล่าวถึงชื่อ ปรัชญาปรมิตาสูตร เฉพาะที่ยังมีการศึกษากันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ขนาดยาวคือ ปัจจวิงสติสาหัตริกาปรัชญาปรมิตาสูตร สูตรว่าด้วยปรัชญาปรมิตาอันประดับประดาด้วยพระคาถา สองแสนห้าหมื่น พระคาถา สตสาหัตริกาปรัชญาปรมิตาสูตร สูตรว่าด้วยปรัชญาปรมิตา อันประดับประดาด้วยพระคาถาจำนวนหนึ่งแสนพระคาถา ปัจจวิงสาหัตริกาปรัชญาปรมิตาสูตร สูตรว่าด้วยปรัชญาปรมิตา อันประดับประดาด้วยพระคาถาจำนวน สองหมื่นห้าพัน พระคาถา หมวดขนาดกลาง ประกอบด้วยพระคาถาจำนวนพัน อัสดสาหัตริกาปรัชญาปรมิตาสูตร สูตรว่าด้วยปรัชญาปรมิตา อันประดับประดาด้วยพระคาถาจำนวน แปดพัน พระคาถา หมวดขนาดสั้น มีพระคาถาจำนวนร้อยและต่ำกว่า วัชระเฉถิกปรัชญาปรมิตาสูตร สูตรว่าด้วยปรัชญาปรมิตา ที่สามารถตัดทำลายอวิชชาได้ ประดุจดั่งเพชร มีความยาว สามร้อย พระคาถา ปรัชญาปรมิตาหฤทัยสูตร สูตรว่าด้วยหัวใจแห่งปรัชญาปรมิตา ฉบับเต็มมี ยี่สิบห้า พระคาถา ฉบับสั้นมี สิบสี่ พระคาถา นอกจากสองสูตรแล้ว ในหมวดขนาดสั้นนี้ ยังมีอีกหลายสูตร โดยชื่อเรียกต่างๆกันไป โดยเฉพาะในทิเบต มีชื่อเรียกเฉพาะ เป็นภาษาทิเบตอีกจำนวนหลายสูตร แต่ที่สั้นที่สุดคือ อันปักษรปรัชญาปรมิตาสูตร สูตรว่าด้วยปรัชญาปรมิตา อันประกอบด้วยอักษรเพียงเสียงเดียว อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสูตรยาว สูตรกลาง หรือสูตรสั้น ทุกสูตรแห่งปรัชญาปรมิตาว่าด้วยเรื่องเดียว คือ สุญญตา นี่ก็คือเสียงอักษรใน อี พี ที่ สิบสี่ นะคะ เป็นบางส่วนบางตอนค่ะ จากหนังสือปรัชญาปรมิตาหฤทัยสูตร โดยอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ สิบ แล้วนะคะ สำหรับหนังสือเล่มนี้ คุณผู้ฟังสามารถย้อนกลับไปฟังในตอนก่อนหน้านี้ได้ ใน เพลย์ลิสต์ของเราที่สบายดี สี่สิบห้า พลัส นะคะ สำหรับเสียงอักษรแนะนำติชมได้นะคะ ภายใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดแชร์ แบ่งปันไปให้เพื่อนๆของเราเป็นสาธารณะด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันกนกวรรณ กนกวนาวงศ์ ร่ำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ